I've been zoning, I've been zoning.
กราบสวัสดีนะครับ วันนี้มาพบกับ JeyPH Channel อีกรอบหนึ่งนะฮะ วันนี้เราจะมาเล่นเจ้าตัวเนี้ย เพิ่งเปิดได้เมื่อวานปะใช่ใช่เราเล่นสั้นๆนะ สักตาเดียวพอแล้ว ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะฮะ โอเค ไปกันฮะ เอาละฮะ ไปเอาธงแรกกัน โอ้โห อะไรอะ เฮ้ย ที่จริงมันต้องให้เราธงแรกก่อนเปล่าวะ ไม่เป็นไรฮะ เราเทพได้ทุกธงฮะ ไปต่อ โหกระหน่ำกันจริงๆนะฮะตรงนี้ เหมือนเพื่อน เหมือนเพื่อนโกรธเราอะเนี่ย เราก็ต้องทิ้งเพื่อนไปนะฮะ นี่ลดเลือดไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไง เป็นไงแต่ละตัว โคตรแรง skill เนี้ย แต่เสียดายใช้ได้ครั้งเดียวต่อหนึ่งชีวิตปะ ใช่ใช่ ไม่รู้นะ เออ ตั้งแต่เล่นมาตัวนี้ไม่เคยตายนะน้องๆ เออ แรงต่ำด้วยแหละ แรงต่ำด้วยแหละ ไปฮะ โดนต่อยมาหมัดหนึ่ง เจอตัวแบบเดียวกันนี่มันเล่นยากจริงๆ ตายไปหนึ่งฮะ ต่อยไปอีก ตายไหม ไม่ตายนะ โคตรถึกอะตัวเนี้ย ต่อยไป สองรุมหนึ่งเหรอ เราไหวนะ เอาไปดี เอาไปดี โธ่ รอบกัดอะเราอะ รอบกัดอะเราอะ เอาไป นะ ไปธงต่อไปกันฮะ นี่แหละเพื่อนตีเราก็แค่ดึงธงอะ นี่คือหน้าที่เรา เรียบร้อยดึงทันด้วย โดดหลบปั๊บ เฮ้ย ไปลอด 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 เป็นไง skill หนึ่งนี่ใช้เสร็จ ใช้เสร็จแล้ว แล้วเวลาตีปกติมันจะเพิ่มเลือดนะ ถ้าตีโดนศัตรู เออ ไม่ได้อ่านมาหรอก ใช้จากประสบการณ์เนี่ยแหละ อืม โอ้ย แย่ง แย่งเหล้าด้วย แย่งเหล้าด้วย เอาดิ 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 ธง ธงนี้พี่ขอนะจ๊ะ จะตายแล้ว จะตายแล้ว เลือดเหลือสี่สิบสี่ ชกไปที ชกไปที นั่น เลือดเด้ง เห็นไหมครับน้องๆ เลือดเด้งแล้ว แล้วก็บูทอีก ยิงไป ไม่โดน ทุบไป อ่า เลือดเด้งขึ้นมาแล้ว อย่าไปกลัว เลือดจะเต็มแล้วเด้งจนจะเต็ม โคตรโกงอ่ะตัวเนี้ย เออ ถ้ามีก็ดีนะ แต่ว่าถ้าจะเป็นสายโล่ก็แนะนำไคโดดีกว่า ไคโดมันกันได้หลายธงดีนะ แต่ว่าตัวนี้เล่นมันดี มันเหมือนเป็นโล่บุกอ่ะ เออ เอาละครับ เรามารีวิวกันแค่นี้นะฮะ เราไม่ค่อยได้อ่าน skill มาก ก็ บ๊ายบายจ้ะ